สวัสดีค่ะ รอบ5 โมงครึ่งสิเที่ยงแล้วค่ะ ได้ออกมาหน้าโรงงานอีก ละมุดโลเท่าไหร่หัวหน้า
แม่แล้วติดไว้ รถกระบะเนี่ย หนูมองไม่เห็น
40 บาท เออ ป้าดหัวหน้าอันนี้แม่นอีหยังเนี่ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลใหญ่ แอปเปิ้ลใหญ่ มาเด้อค่ะเด้อผลไม้หลายหลายมื้อเนี่ยหัวหน้าอันนี้แม่นหยังเนี่ย
บัวหิมะ
โอ้บัวหิมะพะนะ คือใส่ศพมาแบบนี้สันเด้ บักม่วงสุกก็ซื้อไปแล้วมื้อนั่นแล้วเจียวอันใดเนาะไปให้พ่อตากินเนี่ยเนาะมื้อเนี่ยเนาะ มายงชิดกับเพิ่นก็เอาฝากแล้วเมื่อวานนี่ เสียผลไม้อันใดเนาะ นี่มะขามแช่อิ่ม มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แห้งหลายค่ะมื้อเนี่ย เที่ยง อาหารเที่ยงค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาซื้อมาหา แต่ว่าหัวหน้าบอกว่าอันนี้หวานอยู่แม่นบ่
จ้า
กิโลละ25ฮะ
อันนี้หวานกว่าน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เอาไปมื้อนั้นบ่ปานใดซั่นพ่อใหญ่ว่า
เนี่ย
เอาอันนี้ดอกนะ จ้ะเอาบ่แม่นได้พอโลเหรอหรือ
แม่เอาหมดบ่
อันนี้องุ่น องุ่นหวานบ่หัวหน้าเดียว
32 บาท อันนั้น30 บาท ชิมบ้างไปยังล่ะแม่ หนูก็ไม่ได้ชิม น่าจะหวานอยู่เด้
กิโลละ80ชิมกัน
หวานบ่
หวานเติบอยู่ ส้มเขียวหวานนี่นิ่ม นิ่มแต่ว่าสิแซ่บอยู่เด้เนี่ย โลละ35 3 กิโล100เอาบักม่วงอ่ะล่ะองุ่นกับบ่หวานปานใดเพราะใหญ่เรากินยากยากด้วย ค่ะ เสื้อผ้าก็มีเด้อค่ะเด้อ ฟังทางนั้นก็มีค่ะ มารีวิวแตงไทยกัน ทางนี้ก็มีกล้วยสุก มีแตงไทยเด้อ มีกล้วยสุก มีแตงไทย มารีวิวผลไม้กัน ข้าวโพดต้มก็มีเด้อจ้า แม่ค้าก็สวยน่าฮักน่าฮักด้วย <laughs> ค่ะ บักพร้าวแห้ง บักพร้าวก็มีค่ะ ถุงละ 20 บาท ข้าวน้ำหอม เขือ ยามมื้อเว็นก็ตอนเที่ยงค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่ค้าก็ทยอยมาแล้ว คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ